มีบุญมีกุศลสมภารพาให้เกิดมาเป็นมนุษย์ สมบูรณ์แบบ ผู้นี้มีความเคารพเลื่อมใสสนใจต่ออรรถต่อธรรม ต่อบุญต่อกุศล แล้วก็สร้างคุณงามความดีเพิ่มเติมเข้าอีก จนกระทั่ง แน่นหนามั่นคงภายในใจ เวลาตายแล้วสถานที่เปรตที่ผีทั้งหลายเขาไปเกิดไปอยู่ไปเสวยกรรม ท่านผู้มีบุญนี้ไม่ไปเกิดสถานที่เช่นนั้น แต่ไปเกิดในสถานที่ เป็นความสุขความเจริญ เช่นสวรรค์ พรหมโลกนั่น นี่แหละคนบุญ ความมีบุญในใจเกิดไม่ได้เกิดเหมือนคนมีบาป คนมีบาปเกิดแต่สถานที่จะรับความทุกข์ความทรมานแก่ตน ไม่ว่าภพใดชาติใด นะไปเกิดแล้วจะมีตั้งแต่ความทุกข์ความทรมานจิตใจ เป็นสัตว์ประเภทใดก็เป็นสัตว์ที่มีความทรมานด้วยบาปด้วยกรรมของตนเองนั่นแหละ เพราะสัตว์มีหลายประเภทแล้วแต่กรรมชั่วกรรมดีจะจำแนกแจกไปเกิดที่ไหน ก็ต้องไปเกิดเอง ไม่ใช่เราต้องการอย่างไรแล้วก็ไปเกิดตามความต้องการของเราอย่างนั้นได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วศาสนา หรือการสร้างคุณงามความดีการดัดแปลงตนเองก็ไม่จำเป็น เพราะเรานึกได้ตามความคาดคิด ต้องการจะเป็นอะไรเกิดไปเป็นอะไรแล้วก็เป็นไปได้ไม่ต้องสร้างคุณงามความดี ไม่ต้องอบรม <coughs> อรรถธรรมเพื่อความเป็นคนดีจากผู้ใดจากครูอาจารย์ใด เราก็เป็นคนดีได้ตามความมุ่งหมายของเรา แต่นี้ไม่เป็นอย่างนั้นความมุ่งหมายความหวังนั่นมันเป็นความคิดประเภทหนึ่งต่างหาก แต่การสร้างเพื่อความเป็นคนดีคนชั่วนี้เป็นประเภทหนึ่งต่างหาก <coughs> ถ้าสร้างความชั่วมันก็กลายเป็นคนชั่วในแดนมนุษย์นั่นแหละ เป็นมนุษย์เหมือนเขาแต่สร้างตั้งแต่ความชั่วหาบแต่บาปแต่กรรม <coughs> เข้าไปเผาลนภายในจิตใจ <coughs> บาปกรรมที่สร้างไว้แต่ละวันละวันมันก็เข้าไปฟักตัวอยู่ภายในจิตใจ แต่ก็จะกระจายขึ้นด้วยความพอกพูนแห่งการสร้างกรรมไม่หยุดไม่ถอยของเจ้าของก็มากขึ้นทุกวัน ขันตายไปแล้ว แดนสวรรค์พรหมโลกนิพพานที่คนดีทั้งหลายเข้าไปกันเรากลับแหวกแนวลงไปแดนนรก ซึ่งไม่ใช่เป็นแดนที่สัตว์ทั้งหลายปรารถนาเลย เราก็ไปโดนเอาแดนประเภทนั้นขึ้นมา แล้วจะไปตำหนิตำหนิได้ยังไงมันสายเกิน เกินควรแล้ว ก็ต้องจำต้องยอมรับกรรม นี่แหละเป็นอย่างนี้ คนเราไม่ใช่ดีเพราะ เกิดมาเป็นมนุษย์เฉยๆต้องได้มีการอบรมดัดแปลงแก้ไขตัวเอง ถ้า ตัวทำไม่ดีอย่างไรก็นั่นแหละคือเป็นการ ทำลายตัวเองเป็นลำดับลำดาไปจากการกระทำของตัวเอง ผู้ทำดีเป็นการส่งเสริมตัวเองในทางที่ถูกที่ดีเป็นลำดับลำดาไป ก็กลายเป็นคนดีไปเรื่อยๆ ความดีนี่แหละตกแต่งสัตว์ทั้งหลายให้ไปเกิดสถานที่ดีคติที่มีความสุขความเจริญเป็นลำดับ ถ้าความดีนี้มีมากก็สามารถที่จะยกผู้บำเพ็ญนั้นให้หลุดพ้นไป จากทุกข์ทั้งปวงได้เช่นพระพุทธเจ้ากับพระอรหันต์ท่านนี่ ถ้าความดียังไม่ถึงนั่นก็ไปอยู่สถานที่ดี มีความสุขความเจริญ สถานที่อยู่ก็เป็นสถานทิพย์ อาหารเครื่องเสวยทั้งหลายก็เป็นของทิพย์ของทิพย์ทั้งนั้น ในแดนสวรรค์เป็นของทิพย์ทั้งหมด เกิดจากการกระทำของเราตั้งแต่เวลาเราบำเพ็ญเมื่อมีชีวิตอยู่ในแดนมนุษย์นี้ แล้วก็กลายไปเป็นสมบัติทิพย์ให้เราได้เสวยนี่ มากกว่านั้นก็หนุนขึ้นไปเรื่อยๆก็ล้วนแล้วตั้งแต่ สมบัติทิพย์ทั้งนั้นบุญตกแต่งให้เป็นสมบัติทิพย์ขึ้นมา แต่ผู้ทำชั่ว ท่านไม่เรียกว่าสมบัติทิพย์นะ มันเป็นสิ่งที่สำเร็จรูปมาด้วยกันเหมือนกับคนสร้างความดี แต่มันกลายเป็นผลเดือดร้อนเป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้ตัวเอง ผู้ทำความชั่วนั้นโดยถ่ายเดียว ท่านจึงไม่เรียกว่าทิพย์ หากเป็นขึ้นจากเจ้าของด้วยกันเหมือนผู้สร้างความดีนั่นแหละ ด้วยเหตุนี้จึงพาขอให้พากัน ได้ตั้งอกตั้งใจ วันหนึ่งคืนหนึ่งอย่าปล่อยวางคุณงามความดี ตื่นนอนขึ้นมาให้กราบพระเสียก่อนก่อนจะลุกไปทำหน้าที่การงานอันใดก็ตาม ให้กราบพระระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ซึ่งเป็นดวงธรรมอันเลิศเลอสุดยอดแล้วในแดนโลกธาตุนี้ กราบเรียบร้อยแล้วค่อยไปทำงาน เราไปทำการทำงาน เรามีทางระลึกถึงคุณงามความดีของเราได้ เช่นเดียวเขากับเราระลึกถึงบาปถึงกรรม ถึงกิเลสตัณหาประเภทต่างๆเราระลึกได้ ทุกอิริยาบถ ยืนอยู่เราก็คิดได้ นั่งอยู่คิดได้นอนอยู่คิดได้ ทำการทำงานอยู่เราก็คิดได้ เราคิดถึงเรื่องกิเลส ได้ฉันใด ก็ขอให้ นำจิตนี้มาลึกคิดถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บทใดก็ตาม อย่างนี้เช่นเดียวกันก็เรียกว่าเราทำความดีระลึกถึงธรรมได้เสมอกันกับระลึกถึงกิเลสตัณหานั่นแหละ นี่แหละ เราไปทำการทำงานระลึกถึงพุทโธอยู่เสมอภายในใจ ก็จะเป็นประหนึ่งว่าเราอยู่กับพระพุทธเจ้าตลอดเวลานี่แหละ พุทโธนี่กระเทือนถึงองค์ศาสดาทุกๆพระองค์ ธัมโมคือธรรมอันเลิศเลอของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ สังโฆคือท่านผู้บริสุทธิ์วิมุตติหลุดพ้นไปตามพระพุทธเจ้า ธรรมทั้งสามประเภทนี้เป็น ธรรมชาติที่เลิศเลอสุดยอดเราจะระลึกถึงธรรมบทใด เราก็ได้อาศัยธรรมเลิศเลอนั้นมาครองใจของเราทุกอิริยาบถไป จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนให้พากันระลึก ถึงอรรถถึงธรรมอยู่เสมอนี่เรียกว่าจิตสั่งสมคุณงามความดีเข้าสู่ใจตัวเอง เราระลึกถึงบาปถึงกรรมมันก็เป็นบาปเป็นกรรมขึ้นมาจากการระลึกของเรา แล้วยิ่งเราไปทำบาปทำกรรมด้วยกายวาจาเข้าพร้อมกับใจสมัครเข้าไปแล้วก็ยิ่งสั่งสมกรรมที่ชั่วช้าละมกให้หนักแน่นขึ้นมา นี่เราระลึกถึงบุญถึงกุศล เราไม่ได้ ไปวัดไปวาฟังเทศฟังธรรมไปทำบุญให้ทานแต่เราลึกอยู่ภายในใจเราก็สั่งสมขึ้น บุญขึ้นที่ใจของเราสั่งสมธรรมขึ้นที่ใจของเรา เวลาเราไปวัดเดินไปวัดเราก็ระลึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆบทใดก็ได้อยู่เสมอ นี่ไปไหนมาไหนเราไม่ปล่อยวางอรรถธรรมอันนี้แล้วชื่อว่าเป็นผู้มีที่พึ่งตลอดไป ไม่ใช่ว่าเราถือพุทธศาสนา ไปเห็นวัดเห็นวาไหว้แล้วก็ว่าเราถือพุทธเห็นพระกราบแล้วก็ถึงพุทธเรากราบระลึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่พระธรรมพระสงฆ์อยู่ภายในใจนี่เรียกว่าถึงพุทธทั้งนั้น เรียกว่าชาวพุทธขอให้พากัน ระลึกไว้เสมอ ใจนี้หาที่เกาะที่ยึดอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้ดีมันก็เอาชั่วมายึด กิเลสพาให้ยึดมันจึงกลายเป็นฟืนเป็นไฟต่อจิตใจของเราทั่วหน้ากัน ถ้าทำเป็นที่ยึดแล้วจะไม่ค่อยก่อความเดือดร้อนแก่ตนมากนัก จะมีการยับยั้งชั่งตัวได้พอประมาณเพียงขอให้พากันนำธรรม ไประลึกอยู่เสมอนี่เรียกว่าเราถือพระพุทธศาสนา แล้วบ้านของเราบ้านใดบ้านใดก็มีมีวัดวาอาวาสศาสนา มีครูมีอาจารย์ เรามีความเคารพเลื่อมใสต่อครูต่ออาจารย์สถานที่ใด องค์ใด เราก็ไปได้ด้วยความถนัดใจของเราไม่มีใครบังคับบัญชา และเราก็มีความอบอุ่น มีครูมีอาจารย์มีวัดมีวาจึงเป็นเหมือนกับสัตว์ที่มีเจ้าของคุ้มครองตนไม่ค่อย เป็นเกิดไม่ค่อยเกิดอันตรายอย่างง่ายดายผิดกับสัตว์ที่ปราศจากเจ้าของเขาฆ่าได้ง่าย ทำลายเร็วที่สุดแต่สัตว์ที่มีเจ้าของไม่ค่อยทำลายได้ง่ายนักนี่เรามีเจ้าของมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นเจ้าของ มีครูมีอาจารย์มีโอวาทธรรมของท่านมีวัดมีวาเป็นเจ้าของ เราระลึกอยู่ในหัวใจเราก็เรียกว่าเราพึ่งท่านตลอดเวลาอยู่ใกล้อยู่ไกลไม่สำคัญสำคัญที่ใจระลึกถึงอรรถถึงธรรมถึงวัดถึงวาถึงครูถึงอาจารย์ถึงทานศีลภาวนาของเราที่ได้บำเพ็ญมาก็เรียกว่าเราอบอุ่นอยู่ด้วยศีลด้วยธรรมด้วยครูบาอาจารย์ของเรานี่เรียกว่าเป็นถ้าเป็นสัตว์ก็เป็นสัตว์มีเจ้าของ ปลอดภัยไปเรื่อยๆเจ้าของคือพุทโธธัมโมสังโฆหรือธรรมนั่นแหละเป็นเจ้าของ เราก็มีความสงบเย็นใจ นี่แหละให้พากันจำเอาไว้ หลวงตาที่มาแนะนำสั่งสอนพี่น้องทั้งหลายนี้ เป็นเวลาด้วยสี่ปีกว่าแล้ว อดเป็นห่วงเป็นใยกับจิตใจกิริยามารยาทการ ขวนขวาย ของบรรดาชาวพุทธเรา มากทีเดียวเพราะการดีดดิ้นเหล่านี้มากไม่ค่อยมีศาสนา อันเป็นความปลอดภัยเข้าเคลือบแฝงเลย มักจะมีตั้งแต่ความชั่วช้าละโมบความคึกความขนอง ไม่น้ำก็เป็นน้ำล้นฝั่งไปเสีย ไม่ค่อยอยู่ในความพอดีพอดี เดี๋ยวนี้เป็นภัยแก่ตนเองทำให้เกิดความห่วงใยเสมอ ความระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มีจิตใจฝักใฝ่ ต่อศีลต่อธรรม และปฏิบัติตนดัดแปลงตนเองเพื่อความเป็นคนดีนี่มีน้อยมาก อันนี้แหละแต่ทำความชั่วมันทำได้ด้วยกันคนเรา เป็นความเคยชินต่อนิสัยเขาทำชั่วได้เราทำชั่วได้เลยเป็นธรรมดาธรรมดา การสร้างบาปสร้างกรรมด้วยธรรมดาธรรมดา ถ้าหากว่าจะเอาธรรมดาเขาไปติดแนบไปอีกมันก็ได้รับความทุกข์เป็นธรรมดาเหมือนกันหมดโลกนี้แหละ ไม่มีใครรับความสุข ถ้าเราไม่ปีกไม่แวะดัดแปลงจิตใจของเราให้ไปทางที่ถูกที่ดีความดีเราก็ไม่มีหวัง หวังก็ไม่สำเร็จผลประโยชน์ผิดหวังทั้งนั้น ถ้าเราทำแล้วเราก็มีหวังที่จะรับผลจากการกระทำของเรา จึงขอให้พี่น้องทั้งหลายได้อุตส่าห์พยายามฝึกฝนอบรมตนให้ดี การเรื่องความลำบากลำบนเราทำความชั่วมันก็ลำบาก เหมือนกันอย่าว่าไปล้างมือเปิบนะการทำชั่วเช่นเขาไปฉกไปลักไปปล้นไปสะดมเขาต้องหาช่องหาทางหาเวล่ำเวลาโอกาสอำนวยที่จะหยิบฉวยได้แง่ใดเขาถึงทำได้ ก็เป็นความพยายามที่เต็มไปด้วยกองทุกข์เหมือนกันแต่ความสมัครใจเขาทำได้เพราะความสมัครใจ อันนี้จิตใจของเราการสร้างคุณงามความดี มันก็ต้องมีความขัดข้องยุ่งเหยิงมีฝืดมีเคืองแต่ความสมัครใจของเรามีให้พากันทำถึงมันไม่อยากทำก็ให้ฝืนเพราะความไม่อยากทำนั่นคือสิ่งชั่วช้าเป็นมารแก่การทำดีของเราให้ปัดมันออกถึงเกณฑ์การเวลาที่ควรจะทำดีแล้วให้ทำการตายไม่ได้เลือก การเวลาสถานที่นะตายได้ด้วยกัน ใครอยู่ที่ไหนที่ไหนป่าช้าติดตัวติดตัวอยู่ตลอดเวลาเราอยากเข้าใจว่าป่าช้าอยู่ห่างจากเรานะป่าช้าอยู่ที่เมรุนุ่นอยู่ที่ รวมป่าช้าที่ชาวบ้านเขาเผากันรวมกันเขาเรียกป่าช้า นั่น อันนั้นเป็นอันหนึ่งนะป่าช้ามันรับคนตายแล้วอันนั้นนะเมนก็รับคนตายแล้วคนเป็นกำลังจะตายอยู่คือเรา ให้มองดูตัวนี้ก่อนตัวที่จะไปเมนไปป่าช้ามันอยู่กับตัวของเรา ให้ดูตัวนี้แล้วอย่านอนใจ เวลามีชีวิตจิตใจอยู่นี้เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้สาะแสวงหาหลักหาเกณฑ์หาอาถหาธรรมเข้าเป็นที่พึ่งของใจ เพราะใจนี้เป็น ธรรมชาติที่ สมบุกสมบันมากทีเดียว ร่างกายตายแล้วมันก็ไม่มีความหมายอะไรนะ พอลมหายใจขาดแล้วเขาเรียกคนตายคนตายนี้ร่างกายอันนี้ไม่ไปสวรรค์ไม่ไปนรกแต่จิตดวงนี้ตัวสำคัญมาก ไปได้ทั้งสวรรค์ไปได้ทั้งนรกไปได้ทั้งนิพพาน จึงต้องได้ฝึกฝนอบรมจิตดวงนี้แล้วสร้างคุณงามความดีให้เป็นแก่นเป็นสารเป็นที่พึ่งเป็นพึ่งตาย เพื่อจิตดวงนี้ เวลาตายลงไปแล้วให้จิตดวงนี้ได้มีที่ยึดที่เกาะคือ การทำบุญให้ทานเป็นผล อันยิ่งใหญ่ต่อจิตใจใจจะได้ยึดอันนี้ แล้วก็ไปได้ด้วยความแคล้วคลาดปลอดภัย นี่ ที่พึ่งของใจเป็นอันหนึ่งต่างหากนะ ที่พึ่งของกายคือไร่นาสาโท ตึกรามบ้านช่อง เงินทองเข้าของเครื่องใช้ไม้สอยนี้เป็นที่พึ่งของกาย เวลามีชีวิตอยู่มีความจำเป็นที่จะต้องอาศัยด้วยกันทุกคน แต่เวลาตายแล้วสิ่งเหล่านี้ก็พลัดพรากจากเราในเวลาเดียวกันกับที่ เราขาดลมหายใจ ร่างกายก็หมดความหมาย สมบัติทั้งหลายก็หมดความหมายนี่เรียกว่าสมบัติที่พึ่งในชาตินี้ ในร่างกายที่มีชีวิตอยู่นี้ ส่วนสมบัติที่จะพึ่งชาติหน้าภพหน้า ได้แก่บุญแก่กุศล ให้พากันอุตส่าห์พยายามสร้างบุญสร้างกุศลไว้ <coughs> ความทุกข์ความจนมันมีได้ด้วยกันทั้งโลกนั่นแหละ เราจะไปคำนึงคำนวณว่าให้เรามีเงินมีทองมีข้าวมีของมากๆเสียก่อนเราจึงจะทำบุญให้ทาน เรามีบาทสองบาทสิบบาทยี่สิบบาท เราแบ่งทานได้นั่น ไม่ใช่เราจะไปทานหมดทุกบาททุกสตางค์เพราะฉะนั้นแม้เราเป็นคนจนเราก็ทำบุญได้ตามฐานะแห่งความจนของเรา ถ้าเรามีมากกว่านี้เราก็สามารถทำได้มากกว่านี้นี่ชื่อว่าผู้ไม่ประมาท มีมากมีน้อยทำบุญให้ตาตามกำลังความสามารถของตนเก็บเล็กผสมน้อยตลอดไป บุญกุศลเมื่อได้เพิ่มพูนเข้าทีละครั้งสองครั้งทีละหยดละหยาด ก็สามารถที่จะทำจิตใจของเราให้เต็มด้วยบุญด้วยกุศลได้เหมือนกัน นี่แหละที่ว่าวิตกวิจารณ์กับบรรดาพี่น้องทั้งหลาย ไม่ได้หันเข้ามาสู่จิตใจเลย ทั้งๆที่ใจนี้เป็นผู้ครองร่างกายอยู่ คือความรู้อันนี้แหละ แต่เราไม่เข้าใจว่า จิตคืออะไร เราจึงถือถือเอาหมดทั้งตัวนี้ว่าเป็นใจ คนทั้งคนว่าเป็นใจทั้งดวงไปเสียความจริงแล้วไม่ถูกต้องเลยผิดทั้งเพ ใจเป็นใจ ครองร่างกายอยู่นี้ คือความรู้ อยู่ในท่ามกลาง หัวอกของเรานี่แหละ เรียกว่าใจ อันนี้เองเป็นผู้บงการต่างๆ ให้ร่างกายเคลื่อนไหวไปมา ได้คือใจดวงนี้ถ้าใจดวงนี้ออกจากร่างเสียอย่างเดียว คนก็เรียกว่าคนตายเคลื่อนไหวไปมาไม่ได้ ใจดวงนี้เองไม่เคยตาย แต่สมบุกสมบันในภพชาติต่างๆ เพราะอำนาจแห่งบาปแห่งกรรมของตน ที่สร้างลงไปทำลงไป ด้วยความไม่สังรวมระวังสุดท้ายก็มาเป็นภัยแก่ตัวเอง จึงพากันให้สังรวมระวัง การทำความชั่วช้าลามกนี้เป็นภัยต่อเราโดยแท้ ทำน้อยทำมากเป็นภัยทั้งนั้นจึงพากันระมัดระวัง แล้วสร้างความดี ดัดแปลงแก้ไขตัวของเราให้เป็นคนดีไปทุกวี่ทุกวัน ได้มากได้น้อยเมื่อเราพยายามฝึกฝนอยู่โดยสม่ำเสมอแล้ว เราจะค่อยเคยชินต่อการฝึกฝนตนไปโดยลำดับลำดา วันหนึ่งวันหนึ่ง เราพยายามรักษาตัวของเราเฉพาะอย่างนี้อย่าทำบาปนะ การทำบาปเป็นการสังหารตน ทำมากทำน้อยสังหารทำลายตนไปมากน้อย อย่าเป็นความภูมิใจในการทำบาป เราจะภูมิใจในผลของมันได้อย่างไร เมื่อมันแสดงขึ้นมาเป็นไฟแผดเผาตัวของเราแล้วเราจึงให้ทราบเสียตั้งแต่บัดนี้ ตามแนวทางแห่งธรรมที่ท่านสอนไว้ให้รู้เสียตั้งแต่บัดนี้อย่าได้ อย่าได้ประมาทแล้วเราก็ จะมีความสุขความเจริญ นี่แหละชาวพุทธของเราเป็นผู้มีวาสนา ได้ สร้างคุณงามความดีเคารพเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ไปที่ใดที่ใดมีวัดวาอาวาสสถานที่บำเพ็ญปรงจิตปรงใจ บำเพ็ญคุณงามความดี ได้ทั่วๆไป เพราะวัดเป็นหัวใจของ บ้านแต่ละบ้านละบ้าน เราก็มีวัดมีวา แล้วบำเพ็ญทานการกุศลก็สะดวกสบาย เวลาว่างงาน เราจะไปบำเพ็ญรักษาศีลสาธรรม อยู่ในวัดในวาเพื่อสงบร่มเย็นแก่จิตใจเป็นการเป็นเวลาก็สะดวกเพราะเรามีวัดมีวา แม้เราไม่ได้ไปเราอยู่ในบ้านในเรือนของเรา บำเพ็ญศีลภาวนาเราก็เป็นความสะดวกสบายเช่นเดียวกัน การทำบุญให้ทานไม่ว่าที่ไหนทำได้ด้วยกันเหมือนเขาทำบาป ทำในวัดก็เป็นบาปทำนอกวัดก็เป็นบาปทำที่ไหนก็เป็นบาปแก่ผู้ทำนั่นแหละ ไม่เป็นแก่ผู้อื่นใด นี่แหละให้สังรวมระวังตัวของเรา การภาวนานี่สำคัญอยู่มากนะ เวลาจะหลับจะนอนควรน้อมใจเข้ามาสู่การภาวนา ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วจะนั่งสงบจะนั่งพับเพียบก็ได้ท่าใดท่าใดได้ทั้งนั้นแต่สำคัญที่ให้สังรวมระวังใจ ให้อยู่กับคำบริกรรมเช่นพุทโธก็ได้ ธัมโมก็ได้สังโฆก็ได้ด้วยความมีสติ ระลึกรู้ตัวจดจ่ออยู่กับคำบริกรรมนั้นๆนี่ท่านเรียกว่าภาวนา เวลาเราภาวนา <coughs> รักษาใจอยู่ด้วยสติ ใจของเราก็จะปราศจาก <coughs> สิ่งที่เป็นภัย คือกิเลสมันชอบให้คิดให้ปรุงให้แต่งเรื่องนั้นเรื่องนี้ เวลาภาวนาแล้วจิตจะค่อยสงบตัวลงสงบตัวลง แล้วสงบเย็นเลย <coughs> นี่แหละคนถือพุทธศาสนานี่นะผู้จะได้ความเด่นชัดมากประจักษ์ใจตัวเอง ในปัจจุบันชาตินี้คือผู้ชอบภาวนา ผู้ใดชอบภาวนาหากมีวันหนึ่งจนได้ จะมาสะดุดใจขึ้นให้เป็นความแปลกประหลาดอัศจรรย์ขึ้นจากการภาวนาของตน แล้วก็ปลูกศรัทธาความเชื่อมั่นเป็นลำดับลำดาจิตใจแน่วแน่ ต่อบุญต่อกุศลต่อมรรคผลนิพพานขึ้นเพราะอำนาจแห่งการภาวนา เป็นผลขึ้นมาประจักษ์ใจ สร้างเหตุอันดีงามขึ้นมา แล้วศรัทธาก็มีความลึกซึ้งเข้าไปเป็นลำดับจึงขอให้พี่น้องทั้งหลายได้ภาวนานะวันหนึ่งวันหนึ่ง จะได้สักกี่นาทีก็เอา